สวัสดีครับ ช่อง Rungarun style ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำการตรวจเช็คซ่อมนะครับ Power Supply Computer นะครับ พอเป็นแนวทางนะครับ อันนี้ก็ไม่มีความรู้มากนะครับ อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ในการตรวจเช็คซ่อมครั้งนี้นะครับ กับ Power Supply Computer นะครับ ตัวนี้เป็นของ Dell นะครับ ทำมาดีมากเลยนะครับ ตัวเล็กแต่แจ๋วครับ การประกอบของเขานี่ดีนะครับ ครั้งแรกในการประกอบนะครับ ก็ถือว่ายากนะครับ สำหรับในการประกอบและถอดนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่เรียนรู้ในการตรวจเช็คซ่อมนะครับ ตัวนี้นะครับ ได้เปลี่ยนไปหลายอย่างนะครับ จากอะไรตรงนู้นนะครับ จะเป็น อันดับแรกนะครับ ฟิวส์ตัวนี้ขาดนะครับ ตัวสีดำๆนี่ครับ จะเป็นฟิวส์นะครับ ตัวนี้นะครับ ฟิวส์ขาดได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็เป็น C นะครับ C บวมนะครับ เป็น C ฝั่งตรงนี้นะครับ เป็น C ตรงนี้นะครับ C บวมนะครับ แล้วก็เปลี่ยน C เหมือนกันนะครับ เป็น capacitor ตัวสีเหลืองนะครับ อยู่ในตรงนู้นนะครับ ในตรง C 220นะครับ 2 ตัวนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ เขาจะมีปลอกหุ้มนะครับ แต่ก่อนที่จะมาตรวจเช็คซ่อมนะครับ ก็หาอยู่ตั้งนานนะครับ ว่ามีตัวไหนไหมนะครับ อันนี้เป็นฟิวส์นะครับ ฟิวส์ที่เปลี่ยนไปนะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นปลอกยางหุ้มนะครับ แล้วก็เป็น C capacitor ตัวสีเหลืองนะครับ จะมีอยู่2ตัวนะครับ จะอยู่ข้างในนะครับ พอดีหาไม่เห็นนะครับ ตัวที่เปลี่ยนออก ไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับ จะเป็นเหมือนตัวสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ จะเป็นเหมือนตัวสีฟ้าๆเลยนะครับ แต่เป็นตัวสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีท่อหดนะครับ เป็นปลอกหุ้มแบบนี้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ พอเขาไหม้เขาแตกเนี่ย เราจะไม่เห็นนะครับ ให้สังเกตดูดีๆนะครับ ต่อมานะครับ เป็นการเปลี่ยน ตัวต้านทาน R นะครับ มีอยู่2ตัวนะครับ 2ค่านะครับ นี่นะครับ 2ตัวแบบนี้นะครับ เป็น2ค่านะครับ จะ ค่าที่ต่ำนะครับ อยู่ที่ประมาณ 0.2 นะครับ 0.2 โอห์มนะครับ จะอยู่ใน C ตรงนี้นะครับ จะอยู่ระหว่างกลางซิงค์ตรงนี้นะครับ กับ capacitor ตัวถังน้ำนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าเรียกถูกไหมนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องขออภัยนะครับ แล้วก็ R ค่าด้าน output ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ของ Dell ตัวนี้นะครับ นี่เป็น รุ่นนี้นะครับ เป็นของ Dell นะครับ Made in China นะครับ ของเขาก็จะดีนะครับ ตรงที่มีที่ ทดสอบนะครับ เป็นสวิตช์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น ปรับย่านไฟนะครับ ถ้าเป็นของฝรั่งจะอยู่ที่100กว่าๆนะครับ 110 แต่ของไทยต้อง 230 นะครับ สวิตช์ตัวนี้สามารถปรับได้นะครับ สำหรับไฟสีเขียวกับสวิตช์ตัวนี้นะครับ เป็นที่ไว้สำหรับเช็คนะครับว่า Power Supply ตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานได้ปกติหรือไม่นะครับ โดยที่เราไม่ต้องจ้ำนะครับ ปกติแล้วนะครับ บางรุ่นนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เราจะต้องจ้ำนะครับ สายสีเขียวกับสีดำนะครับ สีเขียวแตกกับกาวนะครับ เพื่อ จะให้เป็นสวิตช์ on นะครับ ในการ run ตัวของ Power Supply โดยไม่ต้องเสียบบอร์ดนะครับ บอร์ดของคอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้สวิตช์ตัวนี้นะครับ เป็นสวิตช์ทดลองเหมือนเราจำสายสีเขียวกับสีดำตรงนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ เราต้องกดนะครับ กดแช่เขาก็จะทำงานนะครับ พอเราปล่อยเขาก็จะดับนะครับ เป็นสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้า power supply ทำงานนะครับ ไฟสีเขียวตรงนี้จะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาลองกันนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองและวัดเช็คนะครับ ค่าไฟต่างๆนะครับ ตามสีต่างๆของไฟนะครับ สีเหลืองเนี่ยนะครับ จะมีค่าอยู่ที่ประมาณ 11 12 โวลต์นะครับ 11 ก็จะประมาณสัก 11.7 11.8 ขึ้นไปนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 12 นะครับ 12 กว่าๆนะครับ สีเขียวตรงนี้นะครับ จะต้องมีนะครับ ไฟมารอนะครับ รอเพื่อเปิดสวิตช์ on นะครับ ก่อน power supply ทำงานอยู่ที่ 5 โวลต์นะครับ เวลาเราวัดนะครับ แตะกับสีดำนะครับ สีดำจะเป็นขั้วลบนะครับ จะต้องมีไฟมารอที่ 5 โวลต์นะครับ เหมือนสวิตช์ตรงนี้ก็ต้องมีไฟมารอที่ 5 โวลต์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับ ลองเสียบไฟแล้วก็เช็คดูนะครับ ครับ ต่อมาเรามาลองทดสอบนะครับ เปิดสวิตช์ไฟนะครับ ต่อมานะครับ ให้เราลอง test ที่สวิตช์นะครับ นี่นะครับ มีไฟเขียวขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ให้กดแช่แบบนี้นะครับ มีไฟเขียวขึ้นนะครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้พัดลมหมุนแล้วนะครับ รู้สึกเย็นแล้วนะครับ พอเรากดปล่อยนะครับ เขาก็จะหยุดการทำงานนะครับ ทดลองกดอีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็คือ power supply ทำงานนะครับ ตามปกตินะครับ ต่อมานะครับ ให้ทำการวัดสายไฟด้าน output ออกนะครับ ตามสีต่างๆนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เราไม่สามารถกดที่สวิตช์ค้างไว้ตลอดนะครับ เราจะทำการจ้ำสายนะครับ วิธีการจ้ำสายนะครับ ให้หาลวดนะครับ หรือว่าสายไฟสายทองแดงนะครับ สั้นประมาณนี้นะครับ จิ้มไปที่นะครับ สายสีเขียวนะครับ ในพิน1นะครับ ตัวใหญ่นะครับ สีเขียวกับสีดำนะครับ เป็นพินที่ 3 กับ 4 นะครับ จะมีสีเขียวอยู่ 1 เส้นนะครับ กับสีดำนะครับ อยู่คู่กันนะครับ ตอนนี้เราจิ้มแล้วนะครับ ทำการจิ้มลวดแล้วนะครับ เพื่อเป็นสวิตช์ออนตลอดเวลานะครับ เพื่อให้ power supply ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดสวิตช์ไฟดูนะครับ ที่ปลั๊กนะครับ ไฟสีเขียวจะติดตลอดนะครับ เหมือนเรากดสวิตช์เมื่อกี้นะครับ power supply ก็จะทำงานนะครับ